สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ Aristutor Tarot Story กันแล้วนะคะ มีความเหน่อเบาๆเนาะ ก็ไม่ได้เจอกันสักระยะหนึ่งเนาะ วันนี้อลิสเนี่ยหยิบไพ่มารีวิวไปนะคะ เพิ่งจบแล้วก็อาจจะเพิ่งลงคลิปไปด้วย ใครที่สนใจเรื่องของไพ่ก็อ่ะฝากไว้ด้วยนะคะ เป็นคลิปรีวิวที่อลิสทำไว้สำหรับทั้งสนอง need แล้วก็เอาไว้สอนเอาไว้ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ sharing ดีกว่าละกันนะคะอ่ะวันนี้เราจะเป็น Pick a Deck นะคะ คือการเลือกสำรับไพ่เลยละกัน เพราะว่า Pick a Card เนี่ยคืออาจเราจะใช้ไพ่สำรับเดียวหรือสองสำรับใช่ไหม แต่วันนี้อลิสหยิบมาเลยทั้งสามสำรับเป็นสามพี่น้องนะคะ ขอเรียกสามพี่น้องสามสำรับนี้มาใช้กับหัวข้อวันนี้ค่ะ ก็คือว่าความรักครั้งใหม่ของฉันหรือความรักที่กำลังจะเข้ามาของฉันเนี่ยจะเป็นแบบไหนนะคะ จะมาเมื่อไหร่เออเราจะมาดูกันว่าสำหรับคนที่โสดและโหยหานะคะไอ้ที่รอๆอยู่เนี่ยมันเป็นไปได้ไหมหรือบางคนอาจจะรู้สึกว่าโอเคถ้าจะมาก็คือมาเลยแต่ถ้าจะไม่มาก็ขอให้เจอแบบดีๆหรือมาแบบไหนอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังดังนั้น Pick a Deck วันนี้มีสามสำรับให้เลือกขอแนะนำกันสักนิดนึงนะคะอ่าตัวแรกเลยค่ะพี่ใหญ่สุดก็คือตัวของบอสซ่าทาโร่นะคะแล้วก็ตัวที่สองก็คือบูรพาทาโร่นั่นเองค่ะและน้องใหม่นะคะสีเขียววันนี้ต้อนรับกันเลยที่ Unknown Tarot นะคะดูสิคะว่าสามสำรับนี้อะไรจะดึงดูดคุณมากที่สุดอย่าลืมนะคะการตั้งสมาธิการหลับตาการตั้งคำถามสำคัญมากๆแล้วก็เปิดใจกับไพ่เปิดใจกับอลิสนะในการรับฟังคำทำนายทั้งหมดขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะและรับชมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยและเป็นกำลังใจให้กับคนโสดทุกๆคนค่ะอ่ะถ้าตอนนี้ทุกคนพร้อมแล้วหลับตาลงและตั้งคำถามได้เลยนะคะความรักที่กำลังจะมาหาฉันจะเป็นแบบไหนพร้อมนะคะหนึ่ง สอง สามลืมตาค่ะสำหรับคนที่เลือกกลุ่มบอสซ่าทาโร่นะคะอลิสหยิบไพ่มาให้เรียบร้อยแล้วเกี่ยวกับเรื่องของความรักที่กำลังจะเข้ามาของคุณภายในอนาคตนี้นะคะจะเป็นอย่างไรบ้างนะอย่างแรกขออ่านใจคนกลุ่มบอสซ่ากันหน่อยค่ะนะคะอ่านใจเรื่องราวความรักนะโอ้เออน่าจะเป็นกลุ่มที่แบบเพิ่งเจ็บเพิ่งเลิกเพิ่งอะไรมาด้วยหรือเปล่านะแบบอาจจะเจอความรักที่ไม่สมหวังนะคะถูกหลอกให้รักมีความไม่จริงใจเกิดขึ้นนะคะเป็นทั้งผู้ถูกกระทำหรือเป็นผู้กระทำคนอื่นก็ได้เช่นเดียวกันนะเรารู้สึกว่าทำให้คนกลุ่มนี้มีการโปรเทคตัวเองอยู่แต่ก็ต้องบอกว่าลุ่มหลงกับความรักได้ง่ายเหมือนกันนะเขาเรียกว่าความรักเนี่ยมักจะดูแลไม่ค่อยได้รักแท้ดูแลไม่ได้ก็จะสำหรับกลุ่มบอสซ่าเลยไพ่นี่ค่อนข้างที่จะพาสเทลนะ แต่เปิดมานี่ inner คือแบบเฮ้ยทำไมคุณ dark ได้ขนาดนี้ อาจจะด้วยที่ภายนอกคุณเป็นอีกแบบ ภายในคุณเป็นอีกแบบ เพราะหนึ่งมันอาจจะเป็นเรื่องของการที่เราพยายามที่จะปรับตัวอะไรหลายๆอย่างเนาะ บางเรื่องเราก็อยากจะเก็บไว้ อะไรที่มันไม่ดีเราก็ไม่อยากที่จะทำไป แต่อะไรที่มันดีเนี่ยเราก็อยากที่แสดงออกไป เป็นกลุ่มที่ค่อนข้างที่จะวางตัวค่อนข้างเยอะ มีทิฐิ มีตรรกะ มีมุมมองเป็นของตัวเองมากๆนะคะ มีโลกส่วนตัวที่สูง แล้วก็ค่อนข้างต้องการความรักที่หวือหวา แล้วที่แบบตัวเองต้องการจริงๆ จะไม่ได้แบบว่า เฮ้ย เธอมาเปลี่ยนฉัน ฉันมาเปลี่ยนเธอ ไม่ ไม่ใช่เลย คือแบบเหมือนถ้าหวือหวา ถ้าแบบคุยแล้วจูนกันไปแล้วมันรู้สึกแบบน่าตื่นเต้น คุณจะชอบความรักที่ค่อนข้างตื่นเต้น ก็ไม่แปลกนะที่กลุ่มนี้อาจจะไปเผลอรักคนไม่ค่อยดีนะ คนเจ้าเสน่ห์ คนเจ้าชู้นี่ชอบจริงๆเลยสำหรับกลุ่มบอสซ่า ไอ้ดีๆที่มาเทิดทูนคุณเนี่ย คุณจะมองว่าน่าเบื่อแล้วคุณก็จะถอยไปนะคะ แต่ทีนี้ค่ะในมุมมองภายนอกนะคะ หรือว่าการ action ตอนนี้ของคุณ อลิสต้องบอกว่าในช่วงจังหวะนี้ระหว่างที่คุณดูไพ่อลิสอยู่นะ ในช่วงปัจจุบันเนี่ย เอาจริงๆคุณก็ยังไม่ได้ต้องการความรักขนาดนั้นนะคะ อาจจะด้วยที่คุณเองกำลังคิดถึงอดีตของตัวเองด้วยหรือเปล่า หรืออาจกำลังที่จะ เอ่อ เริ่มต้นสานสัมพันธ์กับใครสักคน แต่ว่าเรายังรู้สึกว่ามันไม่ใช่คำว่าคนรักอะอาจจะเป็นคนคุยหรืออาจจะเป็นคนที่คุณมีโมเมนต์ร่วมกันมา แต่มันเป็นแบบมีอะไรขวางกั้น มีคำว่าแตกต่างกันอยู่ หรือเวลาจังหวะมันยังไม่ได้ มันเลยทำให้สถานการณ์ณตอนนี้สิ่งที่คุณทำมันก็เลยทำอะไรไม่ได้ นอกจากการรอหยุดนิ่ง และทำให้มันแบบทำให้มันผ่านผ่านไปในแต่ละวัน ในตัวของความรักมันเลยแบบพูดตรงๆว่ามันไม่ได้ตายตัวมากๆสำหรับกลุ่มบอสซ่านะคะ เวลาที่จะมีใครเข้ามาหรือเวลาที่คุณจะไปรักใครก็แล้วแต่เนี่ย มันเหมือนแบบช่วงจังหวะจริงๆ แต่ต้องต้องบอกนะว่ากลุ่มเนี้ยจริงๆแล้วเป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์และมีคนเนี่ยหมายปองอยู่ แต่คุณเองอาจจะทั้งรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ได้ เพราะอะไรอย่างที่ลิศบอกไปว่ามุมมองของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบเราสนใจกับคนที่เราสนใจอะ ถ้าคนคนนั้นเขาไม่ได้อยู่ใน part ที่เราสนใจ คนนั้นก็จะถูกตัดออกไปจากสารระบบ ต่อให้รักและเทิดทูนคุณขนาดไหน แต่คุณไม่ได้เลือก คุณไม่ได้รู้สึกที่อยากจะไปต่อกับเขา คุณก็จะมองว่าคุณกับฉันก็ไม่ได้อะไรเงี้ย มีกำแพงกั้นขึ้นมาทันที เราก็เลยมองว่าคนแอบชอบอะมี แต่คุณไม่ได้ชอบเขา มันก็เลยทำให้คุณแบบยังโหยหาเหมือนอารมณ์พูดว่าโสดเหงา แต่พอเขาเข้ามาคุยก็ไม่เอา ก็คือกลุ่มบอสซ่านั่นเองนะจ๊ะ นี่คือตัวตนของคุณหรือเป็นมุมมองที่อลิสมองว่าไพ่มันอาจจะฟ้องมาแบบที่คุณรู้ตัวอยู่แล้ว หรือคุณอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้นะคะ ทำไปเอาเป็นว่าเปิดใจไปเรื่อยๆก่อนละกัน แล้วถ้าตอนนี้คุณมีใครสักคนคุยอยู่เนี่ย อาจจะต้องลดกำแพงหรือลดอัตราตัวเองลงมาหน่อย อาจจะทำให้คุณได้เปิดใจเจอใครของตัวเองจริงๆก็ได้นะคะ อันนี้แค่มุมมอง อันนี้แค่มุมมอง แต่ทีนี้เรามาดูคำตอบดีกว่า ว่าความรักที่กำลังจะเข้ามาหาคุณเนี่ย มันเป็นแบบไหน เออ รักไม่มีเงื่อนไขแฮะ รักไม่มีเงื่อนไขเหรอ คือจริงๆ น่าจะแบบเป็นกลุ่มที่เจอความรักนะ ความ ความรักที่จะเข้ามาเนี่ย ไม่ได้เข้ามาแบบเป็นฟีลจีบแบบตรงไปตรงมา อาจจะเป็นกลุ่มที่เจอความรักแบบอยู่ด้วยกันอยู่เนี่ยแหละนะคะ เป็นเพื่อน เป็นรุ่นพี่รุ่นน้อง คนทำงานด้วยกัน คนเรียนด้วยกัน คนที่ทำกิจกรรมร่วมกันอยู่ แล้วมีความรู้สึกต่อกัน แต่มันก็มีอะไรกั้นขวางอย่างที่เพิ่งบอกไปเลยว่ากำแพงไม่ว่าจะมาจากคุณหรือมาจากเขา มันกั้นขึ้นมาอยู่ เลยทำให้ความรักที่กำลังเข้ามาเนี่ย มันไม่ได้เข้ามาเชิงแบบพุ่งเข้ามาเลยว่าจะจีบคุณนะ จะเป็นแฟนกับคุณนะ หรือต้องการคุณนะ มันจะอบอบอวนอวน มันจะเจอความรักแบบยังไงดีอะ คำถามของคุณว่าสรุปแล้วเธอรู้สึกยังไง สรุปแล้วเธอชอบฉันไหม สรุปฉันชอบเธอไหม อย่างเงี้ย บางทีคุณอาจจะยังต้องถามตัวเองเลยว่า แล้วคุณเองรู้สึกยังไงกับเขากันแน่ จริงๆต้องบอกว่ากลุ่มเนี้ย กลุ่มบอสซ่ามีตัวละครที่เข้ามา และตอนนี้เข้ามาแล้วด้วย อืม เข้ามาแล้ว แล้วคุณก็ยังไม่รู้ อย่างที่บอกไปนะคะ ต่อให้มีใครแอบชอบ แล้วคนกลุ่มบอสซ่าไม่ต้องการ ไปจ้ะ ฉันไม่ต้องการ คุณเองก็เลยทำให้มีการปิดกั้นอยู่ แต่ถ้าคุณทลายกำแพงนั้นลง ความรักที่ไม่มีเงื่อนไข ไม่ต้องมีอะไรตายตัว แล้วใช้ธรรมชาติเข้าไป มันจะเจอความรักแบบนั้น แต่ถ้าคุณแบบแบบว่า เฮ้ย อลิสพูดมาแล้วเรารู้สึกว่า ก็เราไม่ได้ชอบแล้วจะให้เราไปฝืนชอบเหรอ ก็ไม่ใช่ อลิสก็ไม่ได้อยากให้คุณฝืนธรรมชาติตัวเองขนาดนั้น แต่อลิสแค่มองว่าถ้าคุณลดอัตราหรือลดอะไรที่มันบังตาอะไรคุณลงมาก่อนเนี่ย คนตรงหน้าของคุณที่คุณกำลังจะได้ศึกษาใจด้วยเนี่ย เขาอาจจะเป็นคนที่ใช่ของคุณเลยก็ได้ เพราะเป็นกลุ่มที่เจอเขาแล้ว ต้องบอกว่าความรักครั้งใหม่เนี่ยมาแล้ว แต่คุณเองยังไม่ได้เริ่มต้นนั่นเองค่ะ เพราะใบนี้อลิสต้องบอกว่า อลิสถามว่ามันจะได้เจอในช่วงไหน เจอหรือยัง หรือแบบถ้าไม่เจอตอนนี้จะเจอตอนไหน แต่อลิสรู้สึกว่าคุณกับเขาอยู่ด้วยกันแล้ว คุณกับเขามีโมเมนต์ร่วมกันแล้ว หรือเป็นไปได้ไหมที่จะเป็นรักครั้งใหม่ก็คือรักครั้งเก่า อืม หรือเป็นคนคุยเก่า หรือเป็นคนที่เคยมีความรู้สึกดีๆ ที่เคยให้กันไว้ แล้วสานต่อ เป็นไปได้ เป็นไปได้อะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ มันเป็นสิ่งที่อลิสอยากจะสื่อผ่านไพ่ออกมาเท่านั้นเอง มันจะเกิดขึ้นจริงหรือมันไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้นะ อลิสแค่อยากให้คุณได้รับรู้ไปแล้วให้คุณลองแบบว่าลองดาวตัวเองลงมาแล้วเปิดใจให้กว้าง ปิดตา เปิดใจแล้วใช้ความรู้สึกในการรู้สึกกับมัน เพราะความรักเนี่ยสำหรับกลุ่มนี้นะ คุณมองรูปธรรมมากเกินไป เลยเกิดเป็นเรื่องของความกลัว เช่น คุณเห็นเพื่อนเลิกกับแฟน คุณเห็นรุ่นพี่รุ่นน้องเลิกกันทะเลาะกัน มันเป็นรูปธรรมที่คุณเห็นด้วยตา แล้วคุณก็ตัดสินว่าฉันไม่ได้อยากเป็นแบบนั้น ฉันไม่ได้แบบนี้ ฉันกลัว เพราะใบสุดท้ายสิ่งที่จะฝากไว้ก็คือความกลัวนั่นเองค่ะ กลุ่มนี้จะเจอรักครั้งใหม่ตามที่อลิสพูดไหม อยู่ที่ว่าคุณจะลดความกลัว ลดอัตรา ใช้หัวใจในการมองความรัก การเปิดใจได้พูดคุยกับใครสักคน การเปิดใจที่จะรับฟังความคิดเห็น แล้วก็รับฟังความรู้สึกของคนคนนั้น และหัวใจตัวเองนะคะ เป็นกลุ่มบอสซ่าที่อลิต้องบอกว่าคุณเจอเขาแล้วแหละ แต่อยู่ที่ว่าคุณจะยอมรับมันหรือเปล่า ถ้าคุณไม่ยอมรับมัน ก็หยุดก่อน แล้วค่อยทบทวนจิตใจตัวเองใหม่นะคะ จากนั้นถ้าคุณแบบเฟดไปสักหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์ คุณกลับมาเล่นคลิปนี้ใหม่ แล้วดูซิว่าบอสซ่ายังดึงดูดคุณอยู่หรือเปล่า ถ้าบอสซ่ายังดึงดูดคุณ แปลว่าคุณต้องไปมองหาคนใกล้ตัวและคนที่เคยมีโมเมนต์ร่วมกันมานะคะ ยังไงก็ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับกลุ่มบอสซ่าทุกคนกับความรักที่กำลังจะเข้ามานะคะ เอาเป็นว่าโดนเข้าแล้วจ้า สำหรับใครที่ดูมาตรงนี้แล้วนะคะ ตรงนี้ฝากไว้ด้วยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องกบแฟนเพจนะ ฝากไป follow หน่อย เพราะว่าลิสไลฟ์สดอ่านไพ่ให้ฟรีด้วยนะคะ ใครที่อยากจะมาคุยกันแบบแบบสดๆเลย ฝากฝาก follow ไว้ เพราะลิสจะไลฟ์ที่ทางแฟนเพจเนาะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นการดูส่วนตัว ตรงนี้มีค่าใช้จ่ายสามารถสอบถามได้นะคะ เข้ามาสอบถามกันได้ และก็กดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจ กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วมาเจอกันใหม่กับคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สำหรับคนที่เลือกกลุ่มที่สองนะคะ หรือสำรับบูรพาทาโร่ทั้งหมดเลยนะ ก็เป็นชุดหนึ่งที่อลิต้องบอกว่าภาพสวยมากๆ อลิจะหยิบมาใช้ค่อนข้างน้อย เพราะว่าค่อนข้างห่วงนะ บอกเลยว่าเป็นคนห่วงสำรับนี้ จริงๆห่วงทุกสำรับแหละ แต่ด้วยอันเนี้ยมันแบบ ไม่รู้อะ เราชอบภาพ แล้วเราก็แบบมีอยู่สำรับเดียวเองอะเนาะ ก็เลยอยากเก็บไว้ให้นานมากที่สุดนะคะ อ่ะ วันนี้ถ้าใครเลือกสำรับนี้เราจะมาดูกันว่าสำหรับรักครั้งใหม่หรือรักที่กำลังจะเข้ามาเนี่ยมันเป็นแบบไหนได้บ้างนะคะ จะเจอแล้วหรือยังหรือยังไม่เจอนะคะ อ่ะ มาดูที่ตัวตนของคนกลุ่มนี้กันหน่อย มุมมองความรักของเพื่อนๆชาวบูรพาทั้งหมดเลย นี่ไง คุณเห็นภาพไหม ภาพมันสวยนะ คือเราชอบฟีลแบบนี้มั้ง เราก็เลยแบบ แล้วมันก็จะเนี่ย คุณลองดูนะ มันจะวิ้งวิ้งด้วยนะ เป็นไพ่แบบเหมือนมีสปอตด้วยอะไรเงี้ย อ่ะ ขอดูมุมมองนิดหนึ่งนะ ในมุมมองความรักนะตอนนี้ อลิต้องบอกว่าคุณค่อนข้างมองความรักเป็นมุมกว้าง คุณใจกว้าง คุณเปิดความรักได้หมด อลิสมองว่าเป็นกลุ่มที่ไม่มีความตายตัวนะ คือเหมือนคุณใช้ใช้ชีวิตได้เต็มที่ แล้วก็รักแบบเต็มที่ รักแล้วรักเลย คือถ้าเลิกก็คือเลิกเลย เรา เรา เรามองว่าเป็นกลุ่มหนึ่งแหละที่เข้าใจสัจธรรม เข้าใจมุมมองกว้างๆของ ของความรักที่ผ่านมาทั้งหมดแหละ แต่ณตอนนี้จริงๆเนี่ยเราก็ต้องบอกว่ากลุ่มนี้หลายๆคนค่อนข้างที่จะมีความเสี่ยงในใจ รู้สึกว่าเหมือน เหมือนรู้สึกรักแต่ก็กลัวแล้วก็ เรารู้สึกว่ากลุ่มเนี้ยยังมีความไม่เข้าใจตัวเอง มันย้อนแย้งมากๆเลยสิ่งที่อลิสเข้าใจนะ คือกลุ่มเนี้ยเป็นกลุ่มที่ที่อลิสบอกมุมมองกว้าง แต่ณโมเมนต์เนี้ยเนี่ยเวลาช่วงที่คุณกำลังฟังอลิสอยู่เนี่ย มันมีความกลัวหรือความไม่กล้าเสี่ยง หรือการติดค้างอะไรอยู่ยังไม่จบไม่สิ้น มุมมองมันเลยไม่ได้กว้างเหมือนที่เคยจะเป็น มันรู้สึกว่ายังเลี้ยวไปนะคะ เลี้ยวไปกับสิ่งที่ผ่านมา การติดอยู่กับอดีต การแบบว่าอยู่กับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็กล้าได้กล้าเสียยังมากไม่มากพอ แต่เมื่อก่อนหรือว่า อ่า เขาเรียกว่า หรือหลังจากนี้ก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องเมื่อก่อนก็ได้ คือพูดได้ว่าเป็นกลุ่มที่ลิพูดไม่เต็มปากเลยว่าคุณเป็นอะไรกันแน่ ในมุมมองความรัก คือมันไม่มีกฎตายตัวสำหรับคุณ มันมองได้กว้างมาก คุณอาจจะเป็นคนที่รักคนแบบรักแล้วหลงกับรักแล้วมีสติก็ได้เลยอะ ดังนั้นอลิสไม่ขอฟันแล้วกันนะ สำหรับกลุ่มบูรพาทุกคน เป็นกลุ่มที่สุดยอดเลย คุณนี่ติดตัวแม่อาร์ตตัวแม่ตัวพ่อกันมากๆนะคะ ในมุมมองความรักเรามองว่าไม่ไม่ตายตัวนะ บางคนเนี่ยจริงๆแล้วกลุ่ม แอล จี บี ที น่าจะมาเลือกกลุ่มนี้กันหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าถ้าเป็น แอล จี บี ที แล้วก็มาบวกกับกลุ่มนี้ด้วยเนี่ยก็น่าจะเข้าเป้าค่อนข้างเยอะ แต่ว่าถ้าใครไม่ได้แบบเป็น แอล จี บี ที หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ ให้กลับมาที่มุมมอง เพราะจริงๆแล้ว แอล จี บี ที หรือจะเป็นชายหรือหญิงหรืออะไรเนี่ย อลิสมองว่ามันมันเท่ากันนะคะ มันเท่ากันเลย เราเรารู้สึกว่าความรักคือความรัก ความรักไม่มีอะไรตายตัวนะอ่ะแต่ทีนี้เรามาดูว่าการ action ตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้น ทำไม ทำไมไพ่ใบแรก อลิสต้องมองว่ามันมีตัวเหตุ กลุ่มนี้นะ เหตุก็คือณช่วงเวลาที่ผ่านมาหรือณตอนนี้คุณกำลังติดหรือจมอยู่กับอดีตอยู่ หรือกับสิ่งที่คุณอยากจะทำแล้วมันยังไม่ได้ทำ ความรู้สึกผิดก็ได้นะ การติดอยู่กับความรู้สึกผิดของตัวเองที่กับรักครั้งเก่าหรือคนคุยเก่า หรืออาจจะเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันยัง move ไม่ได้ มันยังติด คุณยังเป็นวงเวียนอะ คุณยัง move on เป็นวงกลม เลยทำให้มันเหมือนจะไปแล้วไปไม่สุด ณ ตอนนี้คุณเลยจมอยู่กับสิ่งที่คุณคิดอยู่ มันสร้าง มันสร้าง มันสร้างเรื่องใหม่ไม่ได้ ถ้าเรื่องนี้มันยังไม่จบ เรารู้สึกยังมีเรื่องไม่จบ อ่ะ นั้น ดังนั้นก็ตรงกับไอ้ใบแรกเลยที่คุณกำลังเหมือนวนอะ เหมือนอารมณ์แบบเครื่องบินอยาก land landing แล้วแต่มันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย มัน มันยัง ยังไม่กล้าที่จะลง หรือมันยังไม่พร้อม หรือมันรู้สึกว่าจะทำอะไรดี แปลว่าต้นเหตุคือการวนเวียนนะคะ กับเรื่องเก่าๆ หรือเรื่องตัวเองก็ได้นะ อย่างบางคนถ้าแบบโสดสนิทไม่เคยมีความรักแบบ เฮ้ย พี่อลิส เออ หรือคุณอลิสเนี่ย ฉันไม่ ฉันไม่ได้มีความรักครั้งเก่าแล้วฉันจะไป move on อะไร ดังนั้นอาจจะเป็นเรื่องของตัวเองก็ได้นะ เรื่องของนิสัยหรือมุมมองความรักที่มันยังไม่มีความตายตัว ดังนั้นมันยังไม่ตกตะกอนความรักจริงๆ ก็เลยทำให้เรายัง move on เป็นวงกลมคือการรักตัวเองก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้งั้นเรามาดูแล้วกันคำตอบของหัวข้อนี้ ต้องบอกว่ารักที่กำลังจะเกิดขึ้นมันคือรักอะไรนะคะ รักตัวเองค่ะ กลุ่มนี้ค่อนข้างที่จะรักตัวเองนะ และคำว่ารักตัวเองของอลิสเนี่ยเป็นเป็นคำ wording ที่ดีด้วย คือคุณเองเนี่ยจะรู้สึกสบายใจ แต่ความรักถามว่าการรักตัวเองแล้วมันทำให้คุณเนี่ยเหมือนเป็นธรรมชาติมากขึ้น คุณเลยดึงดูดคนที่สบายสบายเข้ามา ดังนั้นความรักที่กำลังจะเข้ามาเป็นความรักที่ feel สบาย ชิล ไม่รีบ ไม่ร้อน ถ้ารู้สึกว่ารีบร้อนเมื่อไหร่นะ กลุ่มนี้ผิดและคุณไม่ใช่บูรพาแล้ว คุณต้องไปทำสมาธิแล้วก็ไปเลือกไพ่ใหม่ได้เลยนะ แต่ถ้าความรู้สึกของอลิสนะ คือในช่วงจังหวะที่คุณกำลังจะได้เจอหลังจากนี้นะ มันเป็นเรื่องของแบบ moment ที่กำลังจะไปทำหรือ skill ที่คุณกำลังจะไปเริ่มต้นก็ได้ ใครที่กำลังจะต้องเปลี่ยนแปลงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงาน หรือเปลี่ยนเรื่องของแบบ เอ้ย เราไปเรียนอะไรเพิ่มเติม เราไปเข้าชมรมนั้นชมรมนี้ มีโอกาสที่จะได้เจอคนใหม่ๆ มากขึ้นนะคะ ความรักมาจากที่ใหม่ค่ะ ไม่ใช่ที่ที่คุณอยู่แน่นอน เป็นความรักแบบใหม่ เป็นความรักที่เปิด feel แบบโลกกว้างมากขึ้น ตามมุมมองที่อลิสพูดเลยนะคะ ดังนั้นกฎไม่ตายตัวแล้ว ดังนั้นคนที่จะเข้ามา เขาจะมาแบบชิลๆ แล้วคุณจะเป็น feel รู้สึกดี ความรักที่รู้สึกดีก็ถือว่าดีนะ แล้วจะได้เจอเมื่อไหร่ คำตอบอีกคำถามหนึ่งนะคะ จะได้เจอเมื่อไหร่ จริงๆเรารู้สึกว่า เป็นไปได้ที่จะได้เจอในเร็วๆนี้นะ โอ๊ย ไม่ค่อยโฟกัสเลย อ่ะ นี่นะคะ จริงๆแล้วลิต้องบอกว่ามันก็เป็นช่วงเทศกาลแหละ ถ้ามองว่าณตอนนี้นะ คุณไม่ว่าจะดูตอนนี้คลิปนี้เวลาไหนปีไหนก็แล้วแต่ แต่เรารู้สึกว่าคุณจะเจอความรักครั้งใหม่ของคุณอะเกี่ยวกับเทศกาล อย่างตอนนี้ถ้าคุณดูตอนพฤษภาใช่ไหม พฤษภาแล้วมันจะมีเทศกาลอะไรที่มันเราเราไม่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 เกี่ยวกับเรื่องโควิดด้วยนะ เป็นเทศกาลหรือประเพณีหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ถ้าเห็นแบบรื่นเริงรื่นเริงก็จะเป็นลอยกระทงอย่างงี้ป่ะ หรืออาจจะเป็นเทศกาลที่คุณจัดขึ้นมาก็ได้ หรือการได้ไปเจอการร่วมมือร่วมงานอะไรเงี้ย มันเป็นเหมือนการเจอกันแบบเฉพาะกิจ นั่นคือเวลาที่คุณจะได้เจอความรักครั้งใหม่ คิดว่าคุณน่าจะ ลองลองนึกดูละกัน แต่ว่าณจังหวะนี้ยังไม่เจอนะคะ ยังไม่ใช่ เพราะคุณยังทะเลาะกับตัวเองไม่จบ คุณยังหามุมมองตัวเองไม่ลง และคุณก็ยังรู้สึกว่าทุกอย่างมันดูแบบแบงค์ มันดูแบบ อย่างที่บอกค่ะ มันวนลูป มัน มันมองเรื่องอดีต มันมองปัจจุบัน มันมองอนาคต มันมองตัวเอง มันจะรักตัวเอง มันจะอะไรยังไง คุณยังไม่มีคำตอบกับตรงนั้น ก็เลยทำให้เกิดเหตุการณ์แบบที่อลิสกำลังจะพูดต่อไปนี้ก็คือว่า กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่มีตัวเองเป็นหลัก และเป็นกลุ่มที่รักตัวเอง สิ่งหนึ่งที่คุณยังมีความรักไม่ได้ คุณไม่ต้องตกใจนะ สาเหตุที่คุณยังโสด จนถึงทุกวันนี้ ถ้าใครยังไม่เคยมีแฟนเลยอะ ก็เพราะว่าคุณมองความสำเร็จมาก่อนเรื่องของแบบ เรื่องของความรัก คุณมองเรื่องชีวิตที่ปราศจากเรื่องใครสักคนต้องมานั่ง support ฉันอยู่ข้างๆ ฉันสามารถที่จะวิ่งตามเป้าหมายของชีวิตฉันได้ แปลว่าเป็นกลุ่มที่รักความสำเร็จแล้วก็มี passion ของตัวเองสูงมากๆเลย ถึงบอกไงคะ ดังนั้นเวลาที่จะเจอรัก คุณรักใครก็ได้แหละ ขอแค่รู้สึกดีแล้วทำให้คุณรู้สึกสบายใจ ดังนั้นค่ะ กลุ่มตรงตรงนี้นะ อลิสยังไม่ได้พูดถึงเรื่องของเนื้อคู่นะ หรือว่าคนที่ใช่ แต่เป็นความรักที่กำลังเข้ามา ดังนั้นความรักที่อลิสบอกมามันคือความชิล มันคือความสบาย มันคือความช้า แต่ถ้าคุณยังไม่ได้สนใจ เวลามันเข้ามาแล้ว คุณเลือกที่จะไม่เอาได้ไหม ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็เลยมองว่าเป็นคลิปที่แค่บอกไว้ก่อนว่าจะเจออะไร จากนั้นคุณเองต้องตัดสินใจว่าจะรับหรือไม่รับแค่นั้นเองนะคะ หวังว่าเพื่อนๆชาวบูรพาจะได้เจอความรักที่ตัวเองเอ่อคาดหวังแล้วก็อยากได้ตามใจปรารถนาเลย ยังไงอลิสก็อวยพรเรื่องความรักให้กับทุกๆคนนะคะ ตรงนี้เป็นแฟนเพจนะคะ ใครอยากดูไลฟ์แบบไลฟ์สดไปถามคำถามฟรีนะคะ follow ติดตามกันไว้นะ เพราะดีอลิสจะชอบไปแบบเซอร์ไพรส์อยู่ๆก็แบบไลฟ์สดอ่านไพ่ฟรีดึกบ้างกลางวันบ้างอะไรอย่างนี้ แล้วก็ถ้าใครอยากแบบว่าโอเคอยากส่วนตัวเลยนะคะ เข้ามาสอบถามข้อมูลการดูส่วนตัวที่ ไลน์ ไอ ดี นี้ได้เลยค่ะ แล้วก็ใครเพิ่งมาเจอกันครั้งแรก Subscribe กันด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่กับคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สำหรับคนที่เลือกสำรับ Unknown Tarot นะคะ เป็นไพ่สำรับใหม่สดๆร้อนๆเพิ่งได้มาเลยนะ ด้วยความที่ดึงดูดสีสันมากมาย เราจะมาดูกันว่าความรักที่กำลังจะเข้ามาหาคุณเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ เริ่มที่ตัวเองก่อนเลย ขออ่านตัวคุณหน่อยค่ะว่าตอนนี้คุณมองความรักหรือต้องการความรักแบบไหนกันแน่ อืม เออ จริงๆแล้วกลุ่มนี้ดูแบบ ดูแบบชอบพวกกล้าได้กล้าเสียเนาะ ชอบแบบชอบความรัก ชอบแบบความท้าทาย รักนู่นรักนี่ คุณไม่สนว่ามันจะต้องมาในรูปแบบไหน คุณไม่สนว่าต้องทำยังไงถึงจะได้มา คุณทำได้ทุกอย่างเพื่อให้ได้ความรักที่คุณมา ว้าย ดูร้ายอ่ะ ดูร้ายดูอะไร แต่ไม่ผิดนะ เรื่องแบบนี้มันคือนิสัยมนุษย์ คุณไม่ต้องไปกลัว เฮ้ย ทุกคนจะมาตราหน้าว่าฉันเป็นคนแย่หรออะไรเงี้ย อารมณ์นี้มันมีได้ทุกคน แม้แต่อลิสก็เคยมี มันเหมือนอยากได้มากๆ จนบางทีเราไม่ได้แคร์เรื่องของวิธีการอะไรเงี้ย แต่ก็ต้องบอกแหละ อย่าให้มันติดเกินไปนะคะ แต่ว่าณโมเมนต์นี้สิ่งที่อลิสอ่านอะมันเป็นแค่ช่วงโมเมนต์ที่คุณกำลังดูคลิปนี้อยู่เฉยๆ ดังนั้นมันไม่ได้ตายตัวว่าคุณจะเป็นอย่างนี้ตลอดชีวิตซะหน่อยนะคะ มันเป็นช่วงจังหวะอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นว่า เฮ้ย ฉันอยากที่จะมีความรัก คุณเริ่มโหย เริ่มกระหายกับความรัก รู้สึกเหงาจับใจ ใครที่โสดแบบสนิทนี่เหงาจับใจ อยากได้ อยากโดน อะไรอย่างนี้เลยนะ แต่ถ้าใครเพิ่งจบกับความรัก แล้วก็รู้สึกว่า เฮ้ย เราอยากที่จะได้ความรัก คุณค่อนข้างที่จะอยากได้โดยที่คุณจะ จะจบกับอันเก่าไม่ได้อะ มันแบบ อยากได้ใหม่เพื่อลืมเก่าอย่างนี้ด้วยหรือเปล่า อันนี้เราไม่รู้นะ แต่เราแค่รู้สึกได้ว่าตอนนี้ความคิดและมุมมองด้านความรักของคุณอะมันดูแบบมันเชิงเชิงมีความอยากค่อนข้างเยอะเนาะ แต่ก็นะคะ มันก็เป็นเรื่องของความรักแหละ ความรักความสัมพันธ์มันก็ต้องมาด้วยความอยากล้วนๆเลยนะคะ ดังนั้นกลุ่มนี้ถือว่าเป็นกลุ่มหนึ่งเลยค่ะ ที่มีประวัติโชกโชนเรื่องของความรักเหมือนกันนะคะ ต่อให้โสดแบบสนิทก็น่าจะได้ไปรักใครชอบใคร แล้วก็ผิดหวังกันมาพอสมควร แต่ก็กล้าได้กล้าเสียคุณไม่เคยหมดหวังกับเรื่องของความรักคุณพร้อมนะคะ หรืออาจจะเคยไปเป็นมือที่สาม หรืออาจจะไปสร้างนะคะ ตอนมีแฟนแล้วตัวเองก็เป็นคนเจ้าชู้ เป็นคนมีเสน่ห์คนหนึ่งเลยก็ได้เหมือนกันนะ ฟังแล้วดูรบใช่ไหม แต่ต้องบอกว่าค่ะว่ากลุ่มเนี้ยมีเสน่ห์ ใครๆก็รัก ใครๆก็ชอบนะ ทีนี้ค่ะ เรามองว่าณตอนนี้คุณทำอะไรอยู่ เอ้ย ช่วงนี้มัน มุมมองกับการกระทำมันดูแปลกปะเนี่ย เฮ้ย กลุ่มนี้เป็นอะไรหรือเปล่า ดูไม่เป็นตัวเองยังไงไม่รู้ มุมมองที่อลิสพูดมานี่ดูแบบไฟลุกมากๆเลยนะ กล้าได้กล้าเสีย อยากได้อยากโดน แต่ action ดูไม่ได้อยากทำแบบนั้นน่ะ อาจจะกำลังเผลอรักใครจริงๆจังๆเข้าแล้วหรือเปล่าตอนเนี้ย ความรักครั้งใหม่ของคุณมันก็เลยคุณคาดหวังใครคนหนึ่งอยู่หรือเปล่า คือไม่ได้แบบว่ามาดูกับอลิสแล้วแบบ เฮ้ย เขาจะเป็นใครก็ได้อะ แต่คุณอยากให้เป็นคนนั้นใช่ไหม <laughs> คุณกำลังรอใครอยู่หรือว่าเป็นไปได้นะที่อาจจะรอรักครั้งเก่าของตัวเอง หรือแบบว่าอยากจะกลับไปแก้ไขครั้งเก่าก็ได้เหมือนกัน แต่หลักๆแล้วลิศมองว่ากลุ่มนี้ไม่ได้ถือว่าเป็นพวกที่ไม่ตัดขาดนะ ถ้ามันจบก็คือจบก็ถือว่าเป็น เป็นกลุ่มที่จบกับความรักได้ดีอยู่ แต่ด้วยที่ณตอนนี้การ action ของคุณมันดู ดูขาดเสน่ห์ไปหน่อยอะ เหมือนอยากแต่ก็ไม่ได้ ไม่ได้ action ที่มันตามความคิดสักเท่าไหร่ อาจจะครั่นเนื้อครั่นตัวอยู่ช่วงนี้เนาะ อาจจะแบบไม่มีอะไรที่รู้สึกว่ามันกระตุ้นให้คุณรู้สึกอยากจะมีอะไรจริงๆอะ ไม่อยาก คืออยากแต่แค่อย่าพึ่งได้ปะ อะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนย้อนแย้งอยู่ ก็เลย ก็เลยมองว่า เออ สำหรับกลุ่ม unknown กลุ่มนี้ ย้อนแย้งกับความคิดและการ action มีความแตกต่างกันพอสมควรนะคะ ความคิดค่อนข้างฟุ้งซ่าน แต่การกระทำเรียบเฉยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ค่อนข้างน่าจะมีวิกฤตเรื่องอื่นก่อนด้วยเหมือนกัน ถ้า ถ้าแตะนะ จาก feel รู้สึกคือน่าจะแบบพังๆเรื่องงาน พังๆเรื่องความแบบการเงิน การเรียนอะไรอยู่ คือมัน มันมีความเครียดอะ มันก็เลยทำให้แบบคุณแบบเสียราศีเกินไปนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรามาดูคำตอบ สำคัญที่คำตอบค่ะว่าความรักครั้งใหม่ของคุณจะเป็นแบบไหนนะ หรือว่าที่กำลังจะเข้ามา ว้าว นะคะ เอาจริงๆแล้วเนี่ย คุณจะหลุดพ้นแล้วแหละ <laughs> นะคะ ดูจากตัวไพ่นี่ก็คือจะหลุดพ้นแล้วนะ ก็คือว่ารักที่มันไม่เคย เคยได้แบบไม่ดีมาก่อน หรือเคยผิดหวังกับความรักเนี่ย ถ้าใครเลือกกลุ่มนี้นะ อลิบอกตรงว่าคุณกำลังเจอความรักที่ดีกำลังมาหาคุณ ความรักที่ดีกำลังเดินทางเข้ามาหาคุณ แต่ถ้าคุณไม่เดินเข้าไปและไม่ปรับตัวเองให้ดีเท่าความรักด้วยนะ ก็ไม่ได้ มันแลกกันอย่างนี้เลยนะ ฟังไว้นะคะ ใครอยากได้ความรักที่ดี แต่ยังดีไม่พอ ตัวเองอยากได้แบบไหน แต่ยังทำสิ่งที่ไม่ดีอยู่ หยุด <laughs> เตือนแล้วนะ <laughs> คือเอาจริงๆอ่ะเราแค่มองว่าเป็นกลุ่มที่ที่ค่อนข้างที่จะแบบมีประวัติเรื่องความรักจริงๆอลิสไม่จำเป็นต้องแนะนำอะไรกลุ่มนี้เลยก็ได้เพราะกลุ่มนี้ค่อนข้างที่จะ รักแล้วยอมยอมได้ทุกอย่างที่จะแบบอย่างที่บอกคุณไม่เกี่ยงวิธีการถ้าคุณได้รักแล้วคุณได้ทำเต็มที่คุณจะเป็นแบบแบบที่ตัวคุณเองนั่นแหละนะคะซึ่งมันก็ไม่ได้ผิดอะไรอ่ะมันก็คือชีวิตคุณอลิสเป็นแค่คนหนึ่งที่เดินผ่านมาเล่าให้ฟังว่าก็เจออะไรนะจะเดินไปก็เดินไปแต่ว่าระวังเรื่องนี้นิดนึงละกันนะคะจากเจ็บหนักจะได้เจ็บเบาเรามองแค่นั้นเลยดังนั้นค่ะ ความรักที่ดีกำลังจะเข้ามาแต่ เข้ามาตอนไหน เข้ามาตอนไหน เออ อืม จะพูดว่าไงดีเข้ามาตอนไหนดีอะ เมื่อพร้อมด้วยกันความรักที่ดีเหมือนคำตอบคำตอบมันเหมือนอันนี้ใบนี้เดี๋ยวขอขอขอเทียบกันนะไอ้ มันเหมือนใบเนี้ย คือถ้าพร้อมที่จะเดินไปรับความรักที่ดีคุณก็จะเจอความรักที่ดีแต่ถ้าคุณยังฟุ้งซ่านวนลูปอยู่กับความรักเดิมๆแล้วก็ไม่รู้จักแบบ ปรับเปลี่ยนแบบมุมมองความคิดตัวเองอะไรที่มันเคยรู้สึกว่าเรายังไม่อยากทำร้ายเราไม่อยากให้ใครมาทำร้ายเราแบบนี้แต่เรายังเคยทำร้ายใครอยู่อะถ้าคุณยังไม่หลุดกับเรื่องเก่าเรื่องใหม่มันก็ไม่เกิดดังนั้นค่ะความรักที่ดีเจอแน่ๆกลุ่มนี้อะพูดจริงๆนะ ไม่ว่าจะแบบเจอเรื่องร้ายเรื่องอะไรมาเจอความรักที่ไม่ดีอะไรมาแต่หลังจากนี้ไปอะถ้าคุณพร้อมที่จะรับความรักแล้วคุณเปิดใจแล้ววางใจลงแล้วก็ลดความอยากลดทิฐิลดกับสิ่งเดียวเลือกวิธีการบ้างแล้วปรับใจใช้ความจริงใจเข้าไป กลุ่มนี้คือกลุ่มหนึ่งที่เจอคู่ดีเจอความรักที่ดีจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้ถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยเราเชื่อนะแต่ทำไมเรายังเจอความรักที่ไม่ดีกลับมาที่ตัวเองก่อนว่ามันยังไม่พร้อมหรือเปล่าหรือแต่ละคนยังเจอบททดสอบยังไม่ครบเพราะว่ากลุ่มนี้ต้องเจอบททดสอบด้านความรักเอาเป็นว่าต้องเจ็บใครที่โสดแล้วไม่เคยเจ็บเลยนะหรือมีความรักไม่เคยเจ็บอ่ะก่อนจะเจอความรักที่ดีคุณจะต้องเจอความรักที่ผิดพลาดก่อนหนึ่งแมตช์หรือสองแมตช์ ประมาณนี้นะคะทีนี้เราขอฝากไว้แล้วกันสำหรับตัว ของคำแนะนำแล้วก็ถ้าถามว่าความรักดีๆมันจะเกิดขึ้นได้อย่างไรได้อีกนะอันนี้ต้องบอกว่าค่อนข้างที่ต้องใช้ความพยายามนะคะคุณเป็นกลุ่มที่ ความรักดีมากๆเลยอะแต่เลยรู้สึกว่าคุณรักษาไว้ไม่ได้ ยังเป็นกลุ่มที่ยังต้องเรียนรู้แล้วก็ต้องเปิดใจให้กว้างถ้าคุณแบบยังเป็นตัวเองแล้วไม่ยอมวางอัตตาหรือตัวตนบางอย่างที่เราก็รู้สึกว่ามันไม่ดีอะ ลงมานะ ก็ ก็ไม่เป็นไรก็ก็ก็ทำให้ได้ละกัน <laughs> คือเรารู้สึกแค่ว่ามัน คุณเลือกเองอะกลุ่มนี้อลิส พูดอะไรไม่ออกเหมือนกันสำหรับตั้งแต่ใบแรกแล้วอะที่อลิสบอกตรงๆว่า กลุ่มนี้ค่อนข้างที่จะยังย้อนแย้งกับตัวเองทั้งความคิดและการ action การกระทำหลายๆอย่างอยากมีแฟนแต่เก็บตัวอย่างเงี้ยอยากที่จะคุยกับใครสักคนแต่ก็สเปคสูงอยากที่จะเปิดใจแต่พอเขาเข้ามาก็ตัดเขาทิ้งอะ คุณยังเป็นแบบนั้นอยู่ดังนั้น คงต้องใช้เวลาจริงๆ เวลาอาจจะเป็นเครื่องทดสอบและเครื่องพิสูจน์ให้กับกลุ่ม อันโนนทุกคนนะคะ เอาเป็นว่าในช่วงระยะเวลาที่พร้อมแล้ว ความรักเข้ามาแน่นอนนะคะ บางคนอาจจะเร็วในปีนี้เลย หรือบางคนนะคะจะอยู่ในปีหน้าหรือ สอง ปี ถ้าเป็นเด็กๆที่ยังอยู่ในช่วงอายุ สิบแปดถึงยี่สิบสอง น้องๆที่ดูอยู่ที่อายุ สิบแปดถึงยี่สิบสอง หรือแม้แต่เป็น สิบหก เลยนะ ที่หลักต่ำกว่า สิบแปด อะ ยังไม่เจอในเร็วๆถึง สองถึงสาม ปี อาจจะต้องรอความรักที่ดี แต่ความรักที่กำลังจะเข้ามาที่จะบอกค่ะว่าดีหรือไม่ดีมันสามารถเป็นไปได้หมด คุณอาจจะเจอความรักที่เป็นบททดสอบก็ได้ ดังนั้นไม่ต้องตกใจนะ ถ้าคุณเสียใจกับความรักครั้งนี้ที่อลิสบอกว่ามันกำลังเข้ามาเนี่ย แล้วคุณเสียใจแล้วคุณทุกข์อะ คุณไม่ต้องตกใจ เพราะคุณกำลังจะเจอของดีต่อจากนั้นนั่นเองค่ะ ก็ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับกลุ่มนี้แล้วก็หัวข้อนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย กดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจ ใครเพิ่งมาเจอกันครั้งแรก กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะจ๊ะ มีคลิปเป็นร้อยๆเลย ใครยังไม่ได้ไปเล่น Pick a Card ย้อนกลับไปดูได้เลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นการดูส่วนตัวนะคะ ใครอยากดูแบบส่วนตัวเข้ามาได้เลยนะ ตัว ไอ ดี ไลน์ นะคะ มีค่าใช้จ่ายจะเป็นรูปแบบให้ ส่วนใครที่อยากจะคุยสดไลฟ์ฟรีดูแบบว่าไลฟ์สไตล์ลิสที่ทางแฟนเพจนี้นะคะ จริงๆมี ไอ จี ด้วย ก็ฝากไว้ทุกๆช่องทางละกัน ค่อยๆสนับสนุนกันไปนะคะ จะได้มีแรงมาอ่านไพ่ให้กับทุกๆคนเลยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่กับคลิปหน้าค่ะ วันนี้ก็ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย